อ๋อชุดนี้มัน <laughs> สมัยกูนั่นเลย <laughs> สมัยกูยังไม่รู้จัก กับพวกนี้เลยสมัยนั้นกูยังเป็นเด็กโคงอยู่เลย เขาเรียกกูว่าชุดนี่คือชุดพี่บิ๊กของกูเลยนะนี่ ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม ไป เรามาจุดลงดีกว่าผมอยากลง shelter
ไม่ผมจะลงไปฐานยักษ์เหมือนเดิม
มึงอยากตายเหมือนเดิมเหรอ
ได้
ตาที่แล้วอะ ยังจำไม่ได้อะ
เจ็บตายสุดๆไปเลย
กูลงมาไม่ถึง5 วิกูล่วงเลยไอ้ฐานยักษ์มึง
รู้กันกินกดจนไม่กล้าออก จ่า mark ไว้
เดี๋ยวจะขอตัดไปตรงที่ ไปตรงลงแล้วกันนะ cut
เออ
action ไป
Marked a location.
นั่นคือฐานพี่บริกใช่ไหมขอลงตรงนี้ก่อนเลยเผื่อไอคนที่อยู่ในฐานนั้นมันมีปืนนั่นไงกูว่าแล้วเชียว
โอเคเราอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่านะ เราลงไปแถวนี้ก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูยิง RPG ไปให้ถ้าเจอ
โอ้ชิต จ่ามีคนวิ่งไปตรงจ่า โอ้มึงไอ้สัตว์
โอเคไม่มีปืนเลยกูตายแน่ๆ จ้า หนึ่งตัวนั่นน่ะ เห็นไหม
ต้องจ่าเจ็บมากต้องจ่าเจ็บมาก
เอออีกตัวหนึ่งตัวนู้น <coughs> คอครัวกู ระเบิดปืนระเบิดระวังด้วยปืนระเบิด น่าจะปืนระเบิดหรือไม่ก็บอทนั่นแหละ พลขับมาขับของให้หน่อย
รอก่อนแป๊บนึงนี่ไปจัดไปขับพอ
บุกสอง โอ้ติดอย่างเดียวกูไม่มีปืนเนี่ยแหละ อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวมายีมันให้
น็อกแล้วผมยิงแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่มีปืน <laughs> ยังจะเปรี้ยวอีกกู
มาขึ้นฮอปะ
ขอนิดขอ
เดี๋ยวพาไปโปรย
แป๊บนึงผมขอไอ้นั่นก่อน ขอกระสุนแบบปืนก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวพาไปโรยตัว
โอ้ยนี่มันเฮ้ย อ้ายจ่าแย่งไปอีกแล้ว
แย่งอะไรกันอีก
แง่ แย่งไอ้นั่นผมอ่ะ วอร์มชีน
AMG
วอร์มชีนดูอ่ะไม่เอาก็ได้วะ เอ้ย
เลยนักหนาดีชาติเที่ย
ไม่ คิดจะแบ่งกันเลยเหรอ
จริงด้วย
มีหลายตัวจังวะ
ปะขึ้นฮอขึ้นฮอ จะพาไปโรยตัว
ปาไปโหลดตัวกัน มันโหลดนานนะจ่าระวังด้วยเวลาโหลดนี่ต้องให้เพื่อน cover สงสัยไม่บักไม่ยอมพูด เราจะไปตรงไหนกันดีจะไปตรง ฐานใหญ่หรือจะไปตรงไอ้นั่น
ฐานใหญ่ เดี๋ยวก่อนไปฐานใหญ่ มีใครมาหา
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน RPG RPG ระวังด้วยโอ้ยสัตว์ ตาย
ไอ้ลาดกูไอ้เหี้ยยิงมันใกล้ตายแล้ว ขึ้นฮอขึ้นฮอ ขึ้นฮอเร็วๆช้าไปแล้วนะ
กระโดดขึ้น แบบทหาร อ่ะ ผมเล็งรอแล้วตอนนี้ เล็งปืนกลหนักรอแล้ว คิดว่าไงมีไหม อ่ะกูล่วง
มีแน่นอน
นั่นไง
เสียงตีนก็ผมบอกแล้ว
เสียงตีนมาแล้วไง ดักไว้
เดี๋ยว ไม่แนะนำให้อัดตัวเองมากนะ
อัด
มันจะแรงขึ้นเรื่อยๆ
RPG นี่ไงมันไม่โมมันไม่มีนั่นนะ RPG อ่ะ อุ้ย
มีคนยิงบอมขึ้นมาระวัง
เข้าใจละ ใครมีกระสุนอ่ะ RPG บ้าง <coughs> อยากได้ โอเคกูได้คำตอบแล้ว ไม่มี
ตรงไหนจะเอามาร์กก่อน
บนหัวกูบนหัวกู โอ้ my god โอ้ my god อย่ายิงกู
RPG เหรอ
มีไหม
ขอแล้วกัน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ขอลูกหนึ่งพอ
ผมไม่มีกระสุนเลย
เมื่อกี้ผมเก็บ ไปแค่ลูกเดียว
ไอ้เหี้ยนี่มีกระสุน RPG สองนัดอีกเหรอ
ใครยิงวะ
เฮ้ยเดี๋ยว ลูกระเบิดสามารถยิงทะลุลูกโป่งได้
เยี่ยมเว้ย เราแค่ดักอยู่เนี่ย ใครเอายาบ้างผมมียาใหญ่อยู่ อย่ายิงเล่นนะเดี๋ยวกระสุนหมด มีตรงนี้มี Desert Eagle อยู่
ขอเอียนหลังครับ ไม่ต้องกลัวมากับคนขับระดับก๊อตที่นาซีไม่มาหรอก
มันเป็นอะไรไม่รู้อะของมันอะอย่างมันนะ เดี๋ยวขออนุญาตตัดไปตอนเจอคน
ไม่ ต้องมา
ลงก่อนละ มาลุ่มไม่ว่ากัน
อ๋อระเบิดอ่ะ นั่นอะคนอยู่นั่นอะ คนหรือบอทวะ อ๋อบอทแน่ๆสภาพเนี้ย โอเคตัดอีก
นั่นแหละไอ้กูเลย
<laughs> ก็เตะเลยสัตว์
ยิงขับก่อนยิงขับบินบนรอบๆเฮ้ยเดี๋ยว มาแล้ว
โอเค เกือบตายมนุษย์เมียบอกว่า
ทำอะไรอะ ทำอะไรอะ เจอคนเหรอ
เมื่อกี้มนุษย์เมียบอกว่า
มนุษย์เมียบอกว่าด้วยนะ
ทำอะไรอยู่ นางโทรหาไปในเกมมันจะบั๊ก
ไปรับอีกคนหนึ่งกัน
ก็ขับ
แล้วหนึ่ง
โอ้นี่ไงรถระเบิด ทำอะไรเมื่อกี้
ปืนลั่นปืนลั่น
เดี๋ยวมันก็งอนไปใหญ่หรอก แค่นี้ก็แย่แล้วเฮ้ยรถ มา
บินตาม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 นี่บินตาม
รถมาให้มาอยู่ไหนผมมีบาซูก้าล็อกเป้า
ไหนวะไหนวะ
เฮ้ยน้ำมันอะไรวะเฮ้ยพอ ระเบิดวะ
ไหน
หาอยู่กำลังหาอยู่
นั่นเจอแล้วสัตว์เจอแล้วไปไหนวะไม่
ไหนวะ
เมื่อกี้แม่งล็อกไอ้นาซีกูตกใจไปเลย
หน้า shelter หน้า shelter
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
ยิงเลยยิงเลยหน้า shelter ยิงเลย
น้องชัตเตอร์ กูมองไม่เห็น
จอฟรีแล้วเนี่ย
ลงไปแล้วอย่าลงไปอย่าลงไปเดี๋ยวลงมันดักอย่าลงไปห้ามลงไปขออย่าลงไป
ยิงทำลายรถมันก่อนยิงทำลายรถมันก่อนจริง
ทำลายรถมันทำลายรถมัน ยิงให้โดนหน่อยสิ
ระเบิดยากจังวะ
อ้าวเหี้ยอะไรวะน่ะเฮ้ย ยิงดิยิงดิใคร RPG ล็อกเป้าน่ะ
เฮ้ยเหี้ยแล้วนะ
ไหนครับไหนครับเดี๋ยวไหนครับ
เฮ้ยอะไรมา
โอ้ มึงโดนกูแน่ กูเกิดมาเพื่อสิ่งนี้และตายเพื่อสิ่งนี้ ยิงไม่โดนไอ้สัส เล็งให้โดนเล็ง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 ล็อกเป้าล็อกเป้าสิวะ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  โอ้ยเดือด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 โอ้ย จ้าขับดีๆเลยขับดีๆข้างๆข้างๆขับไปข้างๆขับไปข้างๆมาจ้าต้องขับนิ่งๆผมยิงไม่โดน
เอานิ่งพอไม่ดีนิ่งพอไม่ดี
ไม่มันล็อกเป้าแล้วล็อกเป้าแล้วล็อกเป้าแล้ว อ้าว ไม่โดนวะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ล็อกเป้าใหม่ ล็อกสิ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 
อยากเป็นคนยิงว่ะกูอยากเป็นคนยิงกันเลย
ขับข้างๆ ขับนิ่งๆ
ไอ้เหี้ยแม่ง
ฝนตกอีกโอ้ย
ดิ คอเกี่ยวกันแล้วเนี่ย
โอ้ไอ้เหี้ยเกี่ยวกันอยู่ตรงนี้พ่อมึง อะไรวะนี่เลย เอ้ย
ไม่ตก
จะมาไหว้กว่าหลัง
มันโดดลงมาด้านล่างว่ะ
ยิงฮอวอให้ตกยิงให้ตกเลย กระสุนระเบิดอยู่ไหน
โอ้แต่ระเบิดแล้วเว้ย
โดดเลยสละเรือ ไปยิงฮอมันยิงตรงพื้นดีกว่าอ๋อ
อยู่ด้านหน้าตัวนึง
เกือบตายแล้วผมอะ นั่นไงฮออยู่โน่นฮออยู่โน่นฮออยู่โน่นยิงเลย เตรียม
ระเบิด ว้าว
ระเบิดแล้ว
แอบมัน
ในข้างหน้าตัวเดินตัวรถ แกไม่ได้หาที่หลบผมปลอดภัยดี
มองมันก็ได้มองมัน
นาปาม นาปาม
เอสวยมากเปิด
มันออกมาแล้ว
เฮ้ยแม่งโดนมาช้าเกิน
เมื่อกี้อะไรวะสัตว์ action เมื่อกี้แม่งนะ อะไรกูรู้ ปวนเปลี่ยนไปหมด ถึง10 นาทีไม่ได้คลิปเมื่อกี้ ไม่รู้เหมือนกัน ความสามัคคีไม่มีเลยสักคน
มันมี
มีอ่ะมี แต่มันมีน้อย
ไม่ มันไม่น้อยหรอกแค่ อยากให้คนอื่นขับพอเป็นบ้างไม่ใช่มีแค่ผมขับเป็นคนเดียว
ผมขับไม่เก่งอะผมขับไม่เก่ง
อันนี้ขับไปอ่ะ
เดี๋ยวผมยิง
ถ้าจ่าขับจ่าต้องคุมอาวุธเบานะแบบคุมพวก
เราลอง
minigun กับ RPG ไม่ล็อกเป้าอ่ะ ถ้าคนที่นั่งอ่ะต้องคุม RPG ล็อกเป้าเท่านั้น
ผมนั่งอ่ะผมคุม RPG ล็อกเป้าอยู่เพราะว่าแต่มันแบบมันล็อกแล้วมันไม่โดนเลยอ่ะเข้าใจไหม โอเคงั้นเดี๋ยวขอตัดไปตรงตอนที่เจอคนเลยแล้วกัน
ฟาโล
เฮ้ยเอาจริง <laughs> ได้เต็มเลยนะน่ะมี 2-3 ตี้นะน่ะ เฮ้ย
อย่าฟาโลฟาโล
ได้เริ่มเกมใหม่แล้วน่ะ
ใช่แล้วพร้อมแล้ว
อุ๊บโอเคกูคามิกาเซ่เรียบร้อยเลย
พร้อมที่จะเริ่มเกมใหม่
นั่นไงสัตว์กูว่าแล้วเชียว
เรามาเพื่ออะไร
เรามาเพื่อฆ่ามันครับ
เพื่อหนี
โอเค MK เย็บ
ฆ่าไปเลยบ๊ายบายไปละ
อ้าวเชีย โอเคผม
หาลาด
มี AK ไปเก็บปืนมา
โอ้ยยังไม่มีปืนเลย
มาเอาไป มีปืนยัง
เฮ้ยพีจี
ไม่ให้
เอาไปเอาปืนระเบิดไปแล้วกัน
ก็ยังดีที่มีให้
ขอบคุณครับ
อะไรวะไอ้ยิงแบบนี้
ตีนเสียงตีนตรงเราเลยตรงเราเลย
ไหนวะ
โอ้ยเดี๋ยวจิบหายตัวนั้นมันนั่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 นตรงที่กูมากอ่ะ ยิงมาสิ
ได้หนึ่งคิวได้หนึ่งคิว
เยี่ยม
เฮ้ยได้ซูสไอ้เหี้ยได้หัวเครื่อง ซูส
อะไรคือซุดวะ
เฮ้ย
เทพเจ้าเลยสัตว์
อย่าลืมซ้ำนะครับ
เทพเจ้าอ่ะซุดอ่ะ
อย่าลืมซ้ำ
อุ้ย แต่เมื่อกี้ได้พระเจ้ามาหนึ่งคิว
ได้ซุสมา องค์ซุสจะปกป้องเราจีซุส
ต้องหนึ่งคิวเลยนะ ยีสุส
ไม่ใช่จีซุสแต่มันจีซุส เฮ้ยเสียงตีนเสียงส้นตีนตรงกู
ไม่ใช่โปเตโต้
ตาย บอทหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ใช่โปเตโต้แต่
บอทไม่รู้บอทหรือเปล่าไม่รู้กูยิงก่อน
เกิดมาเลยเปียโว้ย เทพราชาเดีย
ถ้าจ่ามาจะดีมากเลยสถานการณ์มันจะได้ ไม่ตึงมาก ตอนนี้ไม่โคตรตึงเลย
ปืนลั่น
อันนี้มัน ค่อนข้างตึงเลยแหละ
ไม่ค่อนข้างมันโคตรของโคตรของโคตรตึงเลยตอนเนี้ยอยู่ไหนกันวะ
ปืนลั่น
กาพูด
ชิบหายแล้ว
อยู่ไหน เสียงตีนใช่ไหม นั่นไงสเปอร์นั่นไงเห้ย
ไอ้เหี้ยีอะไร
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เอามัน ว่า
เอาล้มมาเลย
ยังไม่
Action <laughs> อะไรวะเมื่อกี้
แล้วไง ด้านนู้นพ่อมึง
เว้ย
ไม่มีประโยชน์ อีกแล้วเหรอพอแล้วไอ้สัตว์ ต้นไม้ เสียลง เร็ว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  ยิงมาแล้ว
ตรงจ่าก็ตึงนี่หว่า อ๋อไปหมดแล้ว จ่าไม่ต้องไปแผ่วหรอกนะเพราะยังไงก็ไปไม่ทันอยู่ดี ทำไรอะ ไม่นอก
ไม่โดน
นี่มันไม่ใช่สำหรับไอ้นั่นนะมันสำหรับล็อกอะ
อย่าล็อก เนี่ยมันจะรถ กูว่าใช่
มา
ถูกต้องแล้ว
ยิงเลย
เอาไปเลย
นั่นแหละ มันต้องล็อกอย่างนี้มันต้องล็อกอย่างนี้ นั่นแหละมันต้องล็อกอย่างนั้นจ้าเพราะว่าตอนแรกอะ ผมอะล็อกสีแดงปุ๊บใช่ไหมแล้วสีแดงมันหายถ้าสีแดงหายก็คือล็อกไม่สำเร็จ แต่เมื่อกี้จ่าสีแดงไม่หายแสดงว่าล็อกสำเร็จ
ดีนะมีสองคันให้กูมันต้องขึ้นเขามายิงกูแน่เลยกูว่านะ
ปึ๊บเข้าไป
อะไรนะคนละบอทใช่บอทเก้าอี้นี่หว่า
นั่น เห็นไหม เข้าชมสิครับรออะไรเมื่อกี้กูตกใจอะไรแปลก
RPG Sniper
ๆอย่าเอาคำพูดของคนอื่น มาใช้เดี๋ยวกูก็โดนแบนหรอกไอ้สัส
ไม่โดนหรอก
โดนแน่ๆและเสียงคุ้นๆอย่างนี้กูโดนทัวร์ลง
ไม่โดนหรอกต้องไม่ได้อีกหรอกไมค์มันบั๊ก ไปลองดูคลิปเองละไมค์เวลาแบบคนอื่นเปิดไมค์มันจะไม่ค่อยได้ยิน
เออใช่คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เอ๊ะไม่เป็นไรละมั้ง
ไม่เป็นไร เราได้ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรมั้ง มั้งนะมั้ง มั้งยังไงนะมั้งมั้งไม่เป็นหรอกมั้ง
แต่ว่า
นั่นนี่ตัวดูกันนะบ้าจ้า พูดเหี้ยเมื่อกี้
ขาดแล้ว
ไม่เคยไหนยังไง ว่าเมื่อกี้ก็ไม่น่าโดนหรอก แต่ว่ามันมีบุญกล
หน่อยกู